วันนี้ถอยเตามาใหม่นะครับ ทดลองดู test test ดูนะครับ หลังจากที่เตาใบที่หนึ่ง นะไปแล้วนะครับ นะกลับบ้านเก่า นะซีลรั่ว เกิดไฟไหม้นะฮะกระป๋องแก๊ส ที่ใช้กับตัวนี้ จะมีอยู่สองแบบ นะ ทีนี้เอาแบบคอสั้นกับคอยาว นะอันนี้ใช้สำหรับ เตาแก๊สปิกนิกโดยเฉพาะ ปรากฏว่า ตัวที่ซื้อมา คอสั้นนะฮะทำให้ ไม่ได้ ลักษณะของเขา ก็เลย ต้องถอยมาใหม่ ซีลรั่วเกิดไฟไหม้ อ่ะตอนนี้ก็ร้อนๆเลยนะครับ ร้อนๆเลย มาดื่มกาแฟกันครับผม